วันนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโอ้ยเรือทำงานแล้วนะคะ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่สอง ของวันค่ะ วิ่ง วิ่งเขาเรียกอะไรวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะ น้ำก็ดูจอกเจนนิ่งๆ สบายๆของพี่กัปตัน ลากมาลำเดียวนะคะท่านผู้ชมใช้หัวเรือลากหนึ่งลำแล้วตอนนี้ อัปเดตล่าสุด ส่วนไอ้ลำขมงขมงขมงนี่ เขาก็ถอยหน้าถอยหลังอยู่พักหนึ่งน่าจะเตรียมตัวการทำงาน ลองเครื่อง บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดด้านหลัง วัดพนัญเชิง น้ำนิ่งมากด้วยผู้ชมดูผักตบผักชวายังนิ่งเลย ช่วงน้ำทะเลหนุน ฟังเสียงเครื่องเรือ เครื่องเรือยามน้ำไม่แรงก็จะระดับนี้นะคะ วิ่งนิ่งๆสวยๆไป กำลังเลงว่ากี่เรือโป๊ะ หนึ่งสองสาม สี่เรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม ไม่มีเรือขนาบข้าง แต่ยังไงก็ต้องมีเรือตรงท้าย ตรงท้ายนี่มีมาตั้งแต่นู่นเลยนะคะ เข้าสมุทรปราการก็เรือตรงท้ายก็ต้องมีแล้วนะคะ วิ่งมาจากทะเลอาจจะไม่มีเรือตรงท้ายเพราะว่าทะเลกว้างๆขบวนนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ่านหินค่ะ ปีใหม่แถวชายทะเลก็คงจะไม่ได้หยุดงานกันเนาะคงจะทำงานกัน บรรทุกสินค้าเสร็จงานเปิดหลังปีใหม่ก็เริ่มลากกันเข้ามาแล้วค่ะ เรือโยงก็เป็นโชคชัยยศเก้า เรือโป๊ะก็มีหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่แปดร้อยตันถึง สามพันสองร้อย ตันก็เลือกใช้เอาแล้วแต่สินค้า อันนี้ก็ลำใหญ่นะ สามระวาง ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ สามระวางมีลำสุดท้ายสองระวาง ตุ้มก็ให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า อ่า มีแต่ด้วย <laughs> มีกัปตันมีแต่ด้วย ไปแล้วนะคะ ขอบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ